โดยปกติแล้วหากเราอ่านสเปคของ Dosing pump ในแคตตาล็อกก็จะพบว่าค่า accuracy หรือค่าความแม่นยำของ Dosing pump นั้นอยู่ที่บวกลบ 2%ซึ่งเป็นค่าในอุดมคติ แต่หากเราติดตั้งระบบ Dosing pump ไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกวิธี ก็อาจจะทำให้ค่า accuracy นั้นมีค่าความคลาดเคลื่อนที่สูงขึ้นจาก 2%เป็น 5 หรือสูงสุดจนถึง 8%ได้เลยทีเดียว ซึ่งหาก Dosing pump ทำงานที่ค่าความคลาดเคลื่อนดังกล่าว คือบวกลบ 5%หรือบวกลบ 8%ก็จะส่งผลต่อต้นทุนการผลิต และคุณภาพของสินค้าที่เราผลิตออกมาได้ เพื่อที่จะให้ระบบ Dosing pump ของเรามีค่า accuracy ในการโดสสารเคมีอยู่ที่บวกลบ 2%เรามีความจำเป็นที่จะต้องติดตั้ง 3 อุปกรณ์ได้แก่ อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 Back Pressure Valve ทำหน้าที่ปรับแรงดันย้อนกลับให้ใกล้เคียงกับสเปคปั๊มเคมีทำให้ปริมาณสารเคมีที่โดสเข้าสู่ระบบมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 Pressure Release Valve จะทำหน้าที่เปิดเมื่อแรงดันของระบบสูงกว่าที่ติดตั้งไว้ แล้วปล่อยให้สารเคมีไหลย้อนกลับเข้าไปยังทางเข้า หรือกลับสู่ถัง หากไม่ติดตั้ง Pressure Release Valve ก็อาจทำให้เกิดแรงดันที่สูงขึ้น จนทำให้ปั๊มเกิดความเสียหายได้ อุปกรณ์ชิ้นที่ 3 Accumulator ทำหน้าที่ลดแรงกระเพื่อมของสารเคมีทำให้ลักษณะของสารเคมีที่ออกจากปั๊มมีแรงดันคงที่มากขึ้น จริง ๆ แล้วยังมีอุปกรณ์อื่น ๆ อีกนะครับ เช่น Wire Strainer จะทำหน้าที่กรองตะกอนของสารเคมีก่อนที่จะไหลเข้าสู่ Dosing pump ของเรา Pressure Gauge ทำหน้าที่วัดแรงดันของระบบ ซึ่งเมื่อเราทราบแรงดันของระบบแล้ว ก็จะทำให้เราทราบว่าอัตราการสูบส่งของ Dosing pump เป็นไปตามที่เราต้องการหรือไม่ หรือจะเป็น Calibration Column เพื่อใช้ในการสอบเทียบปริมาณสารเคมีที่ปั๊ม Dosing สามารถสูบได้จริง